ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียง จะต้อง ต้องทำจริงจัง แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม มาแย่เนี่ย มาแย่พูดถึงพอเพียง นั่นมัน คือมันไส้ตัวเอง ทุกวันทุกวันเปิดวิทยุ เศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว แล้วลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไหร่ เราเราพอเพียง เราไม่ เราไม่ไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือย สมควรที่จะพอเพียง ไม่ใช่ ฟุ่มเฟือย ฉะนั้นก็ เรื่องพอเพียงแค่นี้ก็พอแล้ว
พระบรมราโชวาท เรื่องหลักการพอเพียง เมื่อครั้งพระองค์ได้พระราชทาน แก่คณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทย ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ อุทยานสมเด็จย่า เพลินตาเขื่อนริมโขง จรรโลงลำพญา ผาแต้มบรรพกาล กลองโบราณล้ำค่า งามตาสักมุทมาศ หาดหินวัดเวินชัย ถิ่นไทยข่ากะเลิง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ถนนเหมลา ตำบลดอนตาล อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล เป็นศูนย์กลางการจัดการศึกษาทั้ง สาม รูปแบบ ตามพรบกรมส่งเสริมการเรียนรู้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิต สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และ สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ บุคลากรในสังกัดมีจำนวนทั้งสิ้น สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวธนพรสิทธิคุณ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล ข้าราชการครูจำนวน สอง คน ครูศูนย์การเรียนรู้จำนวน สิบ คน ครูสรชจำนวน สอง คน นักจัดการงานทั่วไปจำนวน หนึ่ง คน บรรณารักษ์จำนวน หนึ่ง คน และบรรณารักษ์อัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล เปิดทำการเรียนการสอนให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายในอำเภอดอนตาล ให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีจำนวนนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า คน ซึ่งได้รับการศึกษาตลอดชีวิต เกิดการพัฒนาตนเอง การมีส่วนร่วมของสังคม ความก้าวหน้าทางอาชีพ บนพื้นฐานของความพอเพียง ดังคำขวัญของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาลที่ว่า การศึกษาไม่มีวันสาย หลักสูตรหลากหลาย เป้าหมายพอเพียง ด้านที่หนึ่ง บุคลากร องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร นางสาวธนพร สิทธิคุณ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล ได้รับนโยบายจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดมุกดาหาร ในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ยกกำลังสาม มาใช้ในการบริหารจัดการด้านการศึกษา ได้แก่ หนึ่ง ด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สอง ด้านสถานศึกษา สาม ด้านผู้เรียนหรือผู้รับบริการ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษา มีการใช้นวัตกรรมด้านการศึกษา มาใช้ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ถ่ายทอดความรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ทั้งเจ็ดฐาน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำหลักการ สอง สาม สี่ สาม สี่ คือ สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ สาม ศาสตร์ และ สี่ พระบรมราโชบาย เพื่อให้ผู้เรียนได้นำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต และการปฏิบัติงานได้อย่างสมดุลและยั่งยืน สร้างความมั่นคงในสังคม ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ โดยเน้นการสร้างเครือข่าย การบูรณาการการทำงาน และการสร้างกลไกการบริหารจัดการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และมีการเผยแพร่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปยังชุมชน เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ในชุมชนและภาคีเครือข่าย จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา ส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล มีความรู้ความเข้าใจตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำแผนการสอนแบบบูรณาการ ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักสูตรครบทั้ง ห้า สาระการเรียนรู้ และได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อการขับเคลื่อนสถานศึกษาสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และเข้าร่วมโครงการศึกษาดูงานในสถานศึกษาที่ได้รับการประเมิน และผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง ได้แก่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอไทยเจริญ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เพื่อเป็นแนวทางในการถ่ายทอดความรู้ ในการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้แก่ผู้เรียน และให้ผู้เรียนได้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในชั้นเรียนของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล ทั้ง เจ็ด ตำบล และขับเคลื่อนสถานศึกษาให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล มีครูแกนนำที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันและการจัดการเรียนรู้ นอกจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูแกนนำในห้องเรียนแล้วนั้น ครูแกนนำได้มีการขยายผลสู่ภายนอกสถานศึกษา ได้แก่ภาคีเครือข่าย และชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอดอนตาล เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในท้องถิ่น องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสาม นักศึกษาแกนนำ นักศึกษาแกนนำและเพื่อนนักศึกษามีความตระหนักในความสำคัญ และเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง สามารถถอดบทเรียนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และบูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ นักศึกษาทุกคนมีทักษะการทำงาน ทักษะการคิดวิเคราะห์ และมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เป็นหลักในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และการเรียนในชั้นเรียน ทำให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติ และส่งผลให้นางสาวกัลยากุลพันธ์ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลป่าไร่ ได้รับรางวัลระดับประเทศ รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านที่ สอง การจัดการสภาพแวดล้อมตามกายภาพ องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีครูและบุคลากรในสถานศึกษา นักศึกษาร่วมกันจัดการดูแลรักษาอาคารและพื้นที่โดยรอบ ให้มีความปลอดภัย สะอาด เป็นระเบียบ และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมถึงการดูแลระบบสาธารณูปโภค การบำรุงรักษาสภาพอาคาร การบริหารจัดการความสะอาด ความปลอดภัย และการประสานงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของสถานศึกษาจำนวนหนึ่งศูนย์ ที่มีบรรยากาศและกิจกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และการเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดี และปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติอย่างเหมาะสม มีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษาภาคีเครือข่ายและหน่วยงานอื่นมีส่วนร่วมในการส่งเสริม ดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
องค์ประกอบที่ สองจุดสอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล มีการจัดทำแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เป็นการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีการแต่งตั้งครูแกนนำและนักศึกษาแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ในแต่ละฐานอย่างชัดเจน โดยมีฐานการเรียนรู้จำนวนทั้งสิ้น เจ็ด ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ หนึ่ง ฐานการทำหลุมพึ่งพิง สอง ฐานการทำปุ๋ยชีวภาพ สาม ฐานการทำโดนัทจิ๋ว สี่ ฐานการเลี้ยงปลาดุก ห้า ฐานการคัดแยกขยะ หก ฐานการสืบค้นห้องสมุด และ เจ็ด ฐานการสูบน้ำจากโซลาร์เซลล์
ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล มีการวางแผนในการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีประสบการณ์ในการต้อนรับสถานศึกษาที่มาศึกษาดูงาน ได้แก่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในสถานศึกษาอื่นอาทิเช่น การให้ความรู้ด้านการคัดแยกขยะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนบ้านโพนสว่าง
และมีการทำข้อตกลงร่วมกันกับส่วนราชการในเขตพื้นที่อำเภอดอนตาล และสถานศึกษาอื่นในเขตพื้นที่อำเภอดอนตาล เพื่อขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด หน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนตาล มีการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สถานศึกษามีส่วนร่วมสนับสนุนชุมชน และองค์กรภาคีเครือข่าย มีความสัมพันธ์อันดีต่อชุมชนและหน่วยงานภายนอก สามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ ทำให้ชุมชนมีความไว้วางใจในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และร่วมเป็นฐานเรียนรู้ให้กับภาคีเครือข่าย ในการประเมินหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ณ บ้านโพนสว่าง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร